เรียนท่านปปช.จังหวัดภูเก็ต ท่าน คณะกรรมการ คณะกรรมการ สรรหาคณะกรรมการป้องกันและปราบปราม การทุจริตประจำจังหวัดภูเก็ต ท่านพลเมือง จังหวัดภูเก็ตทุกท่านครับ ผม นายพรสุข หลิมจานนท์นะครับ เป็นผู้สมัคร คณะกรรมการป้องกันและปราบปราม การทุจริตประจำจังหวัดภูเก็ต ลำดับที่ 12 ครับ ผม อาจกล่าวได้ว่านะครับ ผมเกิดมาเนี่ย เพื่อที่จะทำงานนี้โดยเฉพาะครับ เหตุผลครับ เพราะว่าผมเกิดวันต่อต้านคอร์รัปชันครับวันที่ 6 กันยา 2499 อายุ 57 ปีครับ การศึกษา ปริญญาตรีทางด้านกฎหมายรามคำแหง ปริญญาโทบริหารของนิด้า มีอาชีพทนายความนะครับ ผลงานต่างๆเนี่ยผมขอข้ามไปครับเพราะว่าในใบ สมัครมีอยู่แล้วนะครับ ผมจะเข้ามาถึงวิสัยทัศน์เลยนะครับ วิสัยทัศน์ของผมนี่นะครับ ผมจะใช้ กรอบแนวคิดนะครับการกำหนดวิสัยทัศน์ นะครับ โดยที่ว่า ผมจะต้องศึกษาเกี่ยวกับ เจตนารมณ์จัดตั้งของปปจ.นะครับ ซึ่งกำหนดว่าเพื่อเป็นส่วนย่อยที่จะยึดโยงกับปปช.นะครับ อันนี้คือเจตนารมณ์ในการจัดตั้งนะครับ ผมได้นำเอาตัวนี้มาเป็นกรอบแนวคิดในการทำงานในการกำหนดวิสัยทัศน์นะครับ อำนาจหน้าที่ของปปจ.นะครับผมก็ได้เอามาเป็นส่วนที่ว่าเป็นกรอบแนวคิดเหมือนกันครับในการส่งเสริมสนับสนุนการทำงานของปปช.นะครับทั้ง3ด้านนะครับ ทั้งเจตนารมณ์การจัดตั้งปปจ.แล้วก็ หน้าที่ของปปช.นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ผมก็ได้ กรอบแนวคิดนะครับ เป็นยาเม็ดนะครับที่จะป้องกันการ ทุจริตนะครับ ปแรกนะครับเป็นปปช.นะครับ ส่วนนี้นี่ฮะปปช.เนี่ยปปจ.จะต้องเชื่อมโยงครับ นะครับโดยหน้าที่เนี่ยจะต้องเชื่อมโยงกับปปช.นะครับ จะต้องส่งเสริม สนับสนุนการทำงานของปปช.นะครับ ทุกด้านครับ ทั้งด้านการป้องกันการปราบปรามและก็ด้านการตรวจสอบนะครับ วิสัยทัศน์ข้อต่อไปนะครับผมจะใช้ตัวอักษรย่อปปาคือการประสานนะครับ ต้องประสานทุกภาคส่วนนะครับโดยหน้าที่ของปปจ.เนี่ยจะต้องประสานความร่วมมือนะครับ ทุกภาคส่วน เลยผมใช้ตัวปปาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวประสานนะครับ จอจานนะครับคือจิตสำนึกนะครับ จะต้องมีการสร้างจิตสำนึก คุณค่านิยมทางด้านคุณธรรมจริยธรรม ความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ อันนี้เป็นเจตนารมณ์ในการจัดตั้งอันนี้เป็นอำนาจหน้าที่นะครับ ทีนี้ผมมาลงในรายละเอียดของคำว่า ปตัวแรกนะครับซึ่งว่าจะต้องส่งเสริมสนับสนุนการทำงานของปปช.นะครับปตัวแรกเนี่ยจะต้อง ทำงานร่วมกับปปช.ในทางด้านป้องกันปราบปรามแล้วก็ตรวจสอบนะครับ ทางด้านการป้องกันนะครับ ผมจะเน้นการป้องกันนะครับเพราะว่าการป้องกันนี่นะ ถ้าหากว่าเราป้องกันดีแล้ว เราสามารถที่จะลดปัญหาการปราบปรามได้ครับ ส่วนการตรวจสอบก็เป็น เรื่องของ การ งานประจำนะครับ ส่วนทางด้านการตรวจสอบนี่นะครับส่วนทางด้านการป้องกันนี่นะครับผมมีแนวคิดว่า เราจะต้องเปิดพื้นที่ครับเปิดพื้นที่ภาคประชาชนนะครับ โดยให้มีเครือข่าย สารเครือข่ายที่มีอยู่เดิมนะครับแล้วก็สร้างเครือข่ายใหม่นะครับ ทำยังไงครับการเปิดพื้นที่เนี่ยก็ใช้แบบสังคมออนไลน์นะครับในการมาช่วยตัวนี้ แล้วก็ วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะ รับข้อมูลข่าวสารการแจ้งเบาะแสต่างๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่องการป้องกันนะครับ อันนี้ครับเครือข่ายที่ผมมีอยู่ซึ่งจะต้องสานต่อ นะครับ ส่วนทางด้านปปาตัวที่2นะครับ คำว่าประสานนี่นะครับ โดยหน้าที่ของปปจ.เนี่ยครับจะต้องมีการประสานงานการสร้างการมีส่วนร่วมครับ จะต้อง ประสานงานทุกภาคส่วนนะครับ ประสานงานโดยวิธีไหนครับโดยวิธีพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับสร้างสัมพันธ์ เป็นพันธมิตรกับทุกภาคส่วนนะครับเน้นการมีส่วนร่วมครับ ทำอย่างไรล่ะครับ ก็ต้องประสาน นะครับ ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็น ภาคราชการภาคประชาชน ภาครัฐ สื่อมวลชน องค์กรอิสระภาคการเมืองครับ ต้องหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ตามภาพนี้นะครับ ต่อไปเป็นจอสุดท้ายครับ คือจิตสำนึกครับ จิตสำนึก เป็นพันธกิจนะครับเป็นพันธกิจของปปช.ที่จะสร้างจิตสำนึกนะครับ โดยที่พันธกิจของปปช.เนี่ย กำหนดไว้ว่าต้องปลูกจิตสำนึกคุณธรรมจริยธรรมวินัยนะครับและส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตครับ แล้วก็เป็นหน้าที่ของปปช.นะครับที่จะปลูกฝังให้ประชาชนและทุกภาคส่วนมีค่านิยม ซื่อสัตย์สุจริตเพื่อส่งเสริมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับ ผมเลยนำ หลักการ2ตัวนี้นะครับมากำหนดเป็นวิสัยทัศน์ จอจานนะครับคือจิตสำนึกนะครับ ซึ่งใน เรื่องของจิตสำนึกเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างครับเราจะต้องสร้างค่านิยม ความซื่อสัตย์สุจริต สร้างคุณธรรมจริยธรรมและวินัยครับ ทำยังไงครับ ผมก็จะใช้วิธีการอบรมให้ความรู้นะครับ จัดกิจกรรมรณรงค์เข้าค่ายผ่านโครงการต่างๆครับผ่านกิจกรรมต่างๆครับ ในส่วนของประชาชนเนี่ย ก็จะสร้างเครือข่ายภาคประชาชนนะครับ แล้วในส่วนของเยาวชนก็มีการสร้างโครงการยุวชนต้านคนโกง เยาวชนแกนนำเครือข่ายปปจ.นะครับ ส่วนทางด้านชุมชนเนี่ย ก็สร้างแกนนำชุมชนนะครับสร้างเครือข่ายปปจ.นะครับ ส่วนข้าราชการเนี่ยก็สร้างโครงข่ายสร้างเครือข่ายแล้วก็สร้างโครงการข้าราชการรุ่นใหม่ต่อต้านการทุจริตครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะปลูกจิตสำนึกทางด้านคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ความซื่อสัตย์ครับ นี่ครับโครงการต่างๆที่ผมเคยดำเนินการอยู่นะครับ เป็นโครงการของสถาบันพระปกเกล้านะครับ ก็มีการ เน้นทางด้านปลูกจิตสำนึกของภาคประชาชนนะครับเกี่ยวกับ ความเป็นเจ้าของส่วนรวมนะครับมีการอบรมปลูกจิตสำนึกมีการสร้างค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริตคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยเขาดำเนินการอยู่แล้ว เขามีการโครงการสร้างโรงเรียนพลเมือง ซึ่งผมคิดว่า ในอนาคตถ้าหากว่าได้ร่วมมือกันระหว่างปปช.กับ สถาบันพระปกเกล้านะครับอาจจะกำหนดหลักสูตรขึ้นมา ในด้านนี้ด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับ อันนี้ครับเป็นมติของสมัชชาปฏิรูปนะครับที่ผมนำมาใช้ในการเป็นกรอบในการ ทำวิสัยทัศน์นะครับ ก็เป็นเรื่องวาระเกี่ยวกับเพิ่มพลังพลเมืองปฏิรูประบบป้องกันและปราบปรามการทุจริตครับ ซึ่งในหัวข้อแรกนี่ครับคือการใช้พลังทางสังคมเป็นนกลไกหลักนะครับ ในการสนับสนุนและป้องกัน การปราบปรามทุจริตครับอันนี้นะครับ ผมตระหนักว่านะครับการคอร์รัปชันนี่นะครับ เป็นอาชญากรทางเศรษฐกิจนะครับที่อยู่ในสังคมไทยมาช้านานนะครับจนฝังรากลึก สังคมไทยเป็นปัญหา ที่จะต้องแก้ไขนะครับ ยอมรับว่า มีปัจจัยหลายอย่างครับที่เอื้อต่อการขยายตัวของทุจริตนะครับ มีการทุจริตฉ้อฉลอย่างกว้างขวาง มีการพัฒนาเป็นเครือข่าย กลุ่มอำนาจทางการเมืองและเศรษฐกิจ เป็นการทุจริตเชิงนโยบายครับ และมีรูปแบบที่สลับซับซ้อน ผมห่วงใยว่าการทุจริตคอร์รัปชัน เป็นตัวถ่วงรั้งการพัฒนาของประเทศครับ นับวันยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นจนถึงขั้นวิกฤต และประเทศชาติเนี่ยอาจจะล่มจมได้นะครับ